เราไม่บอกอะไรที่หาย กูล้ม เราไม่มีใครบอก
ไม่มีใครชมมัน
You can see me.
เอฟไซ
แต่กี้โอมเข้าล็อกเลยอ่ะ ดูดิเข้าหลังเลยไม่ได้
หันหน้าสู้ไว้หันหน้าสู้
หาสู้อย่าหันหลัง
เฮ้ยหันหน้าสู้ไว้เฮ้ย
อย่าหันหลัง เกี่ยวอะไรมึงเฮ้ยไอ้กูโกรธ
กูตายที่หน้าสู้ ใครหัวเราะใครหัวเราะ
ไอ้ก๊อฟ นี่ไงเต็มเลย
ผมเงียบอยู่
โอมโอมกั้นหายใจไว้โอม
หัวไอ้นี่ก็ไม่เอา เดี๋ยว อะไร อะไรไม่ได้เลย นอนไม่ได้เลย
กำแพงเมืองแตก
ไม่ต้องมาชวนกูไปพระพุทธรูปแล้วนะ
นอนไว้เอ็ม
มึงนั่นแหละ นี่เลยกูอีกแล้ว
สังเกตท่านันลีลา สังเกตท่าทางพยายามจะให้ โอ้ยมี
เดิมเดิม
คีเปอร์เลย
สองคู่ขา เจ็บตัว ทำตัวสำรองลงเรียบร้อย หลอกกู
ไปแล้ว